ทะเบียนร่วมสนุกได้ทาง Facebook Fanpage Good Time Radio หรือเบอร์
ครับสวัสดีครับ แล้วนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับการ ซ่อมพัดลมนะครับ อันนี้เป็น สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปการต่อหัวสายพัดลมนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น 16 นิ้วฮาตารินะครับ อันนี้วงจรก็จะเหมือนเดิมนะครับ วงจรนะครับ เบอร์ 3ก็จะต่อ ระหว่าง อันนี้ต้นปลายนะครับ ต้น ปลาย ต้นปลาย ต้น ปลาย สำหรับเบอร์ 3นะครับ ก็จะปลายรันต่อกับต้นโชค1นะครับ เบอร์ 2นะครับ speed 2ปลายโชค1ต่อกับต้นโชค2นะครับ กับ อันนี้ speed 3 speed 2แล้ว speed 1นะครับ ปลายโชค2ต่อกับต้นสตาร์ทนะครับ ส่วนปลายสตาร์ทก็เข้าคาปานะครับ คาปาใช้ 1.5 นะครับ ต้น run นะครับ ต้น run ต่อเข้าคาปากับเข้าขาฟิวส์ข้างหนึ่งนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งออกมาที่สายไฟนะครับ สายไฟหลักนะครับ อันนี้หลักๆส่วนมากจะใช้สีขาวนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแดง นะครับ แดงหรือส้มนะครับสำหรับฮาตาริอันนี้น่าจะเป็นเทา หรือน้ำตาล นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้สีดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลหรือสีอื่นนะครับ ส่วนผมจะใช้สีเขียวแทนนะครับ เพราะมีสีไม่มีสี น้ำตาลนะครับ ครับสายที่ใช้เราก็จะใช้สาย5เส้นนะครับ ทำไมถึงใช้สาย5เส้นนะครับ เพราะ ตัวนี้นะครับก็นำไปใส่กับ พัดลมติดผนังได้นะครับ สามารถใส่กับพัดลมติดผนังได้นะครับ ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์กันนิดนึงนะครับ ต่อ ปลายสายไว้ ดึงสายสีน้ำเงินแยกออกมาต่างหากนะครับ แยกออกมาต่างหาก เราจะกะขนาดนะครับ แล้วก็ปอกสายไว้เลยนะครับ เพื่อความสะดวก ครับ ต่อมาก็ตัดปลอกสายไว้หน่อยนะครับปลอกสายสัก ใช้ทั้งหมด 6 อันนะครับ เดี๋ยวหาเส้น ที่ตัดไว้ก่อนนะครับ ตัดขนาดพอดีนะครับ ส่วนมากผมไม่ค่อยตัดไว้นะครับเพราะเคยตัดไว้แล้วมันเวลาเก็บแล้วหาไม่ค่อยเจอ <laughs> ทำหกทิ้ง ต่อมานะครับก็จะ ค้นหาฟิวนะครับ เอาไทออกมาไว้ใช้สัก3เส้นนะครับเป็นตัวช่วยในการรัดนะครับ แต่ อย่าใช้ไทรัดอย่างเดียวนะครับต้องใช้เชือกด้วยครับที่เหลือปลายเชือกไว้ไม่ใช่อะไรนะครับ สำหรับ ครับ ตอนนี้ผมก็จะสอดล็อกไว้ใต้เชือกนะครับเหตุผลที่ไว้ใต้เชือกเพื่อให้ง่ายนะครับแล้วก็จะได้ ชิดกับ ขดลวดโดยตรงนะครับสัมผัสกับขดลวดโดยตรงรับความร้อนได้ดีนะครับ ถ้าเกิดมันร้อนมากก็จะขาด ก่อนไหม้นะครับขาดไม่ใช่ตัดนะครับขาดก่อนไหม้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยน ฟิวได้นะครับ ผมส่วนมากก็จะใส่ ฟิวทุกตัวครับ ก็จะพับมาขนาดที่ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอแรก ไฟพอแรงก่อนเตรียมอุปกรณ์นะครับ ตัว เส้นแรกนะครับก็สีขาวนะครับจะต่อก่อนเลย ไล่ๆไปเลยจากฟิวนี่แหละ ต่อเครื่อง อย่าไปร้อนนะครับแป๊บหนึ่ง เริ่มร้อนแล้ว มือไปจับ ถ้ามีควันขึ้นจับมือไปจับนะครับ สำหรับสายตัวนี้ผมตีเกลียวไว้รอแล้วนะครับแต่ละเบอร์แต่ละเบอร์ เพื่อความสะดวก นะครับ เดี๋ยวหาสายสั้นมา2เส้นนะครับ สายสั้นนี้เป็นสายคาปานะครับ ผมจะใช้สีเทานะครับ เป็นที่ต่อ กับฟิวอีกด้านนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ ต้นรันนะครับ น่าจะลองแล้วนะครับ สายยาวไปเราก็ตัดออกนะครับ ตัวที่ยาวเกินไป นั้นก็สวมปลอกสายทับไว้นะครับ อันนี้เราก็จะมาต่อกับต้นรันนะครับ ต่อกับขาฟิวข้างหนึ่งตัวนี้นะครับ ต้นรัน ให้เป็นสเต็ปไป จากต้นรันก่อนนะครับ สายสั้นไปนิดนึง แล้วค่อยแกะ ก็ไม่สั้นหรอกครับ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ กระดาษกาวรู้สึกว่าจะแกะลำบากนะครับแล้วค่อยแกะ ไปเผาสักหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้รันเบอร์37นะครับ รอบพันก็ประมาณ820รอบนะครับ สำหรับท่านที่ชอบ ถามนะครับรอบแนะนำนะครับ แต่ละรุ่นให้นับเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าการออกแบบมาของวิศวกรในแต่ละรุ่นก็อาจจะมีข้อดีแตกต่างกันนะครับ แต่สาเหตุการไหม้นะครับ ส่วนมากไม่ได้เกิดจากการออกแบบนะครับ เพราะวิศวกรคำนวณเผื่อไว้แล้ว นะครับ สาเหตุเกิดจากปัจจัยอื่นหลักๆก็คือ1แสไฟไม่พอมั่ง2นะครับบูทติดแกน นะครับ เสียศูนย์นะครับ มอเตอร์ถ้าเสียศูนย์แล้วมันจะกินกระแส แล้วก็กินบูทนะครับไอ้กินคาปา ครับ หลังจากนั้นก็จะทำให้ เกิดความร้อนพอเกิดความร้อน มันก็จะถ้าฟิวไม่ขาดมันก็จะไหม้นะครับ สีความแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการต่อหัวสายนะครับ ก็มีส่วนนะครับต่อหัวสายไม่แน่นนะครับหรือ ความร้อนสะสมที่บริเวณหัวสายเยอะเกินไปนะครับ ก็ทำให้หัวสายไหม้นะครับสังเกตง่ายๆส่วนมากมันจะเริ่มไหม้จุด หัวสาย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการหุ้ม ฉนวนให้ดีนะครับ ฉนวนแล้วก็จัดเรียงไว้นะครับ เรียงไว้ค่อยพับไว้ตรงจุดนี้นะครับ ต่อมานะครับ เอาเบอร์ไหนก่อนอ่ะเดี๋ยวเจอเบอร์ไหนก่อน อันนี้เป็น ต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งกับปลายลานนะครับเป็นเบอร์3นะครับ ก็จะต่อเบอร์3ก่อน นะครับ เบอร์ไหน ตัวที่ผมตีเกลียวไว้ตอน ร้อยเชือก ครับเพื่อความสะดวก การกลับมาทำงาน เผาไฟซะหน่อย เผาก็ได้ไม่เผาก็ได้นะครับแต่แนะนำ ว่าควรจะเผานะครับจะได้เชื่อมติดนะครับ ขูดก็ติดเหมือนกันนะครับแต่ติดทั่วไม่ทั่วบางที การเผาก็มีข้อเสียนะครับทำให้ ลวดทองแดงอ่อนตัว นะครับ งาน ก็เลือกเอาครับวิธีการใช้นะครับ ผมกำลังหาน้ำยาที่สามารถจุ่มแล้วก็เช็ด วานิชที่เคลือบที่ออกได้ ครับท่านไหนมีก็แนะนำด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า มีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ เคยได้ยินอยู่นะครับ จะเป็นน้ำยา หรือสารเคมีบางชนิดนะครับ เราก็จะมาพันกับ สาย ไว้นะครับแล้วก็ ส่วนที่เราปอกสายแล้วก็ขูดสายออกแล้วนะครับ ให้มันสัมผัสกันนะครับเพื่อที่จะได้เชื่อมติด ได้นะครับ ความสว่าง วันนี้นะครับ เริ่มสว่างแล้วนะครับวันสำหรับวันหยุด วันนี้ก็จะตอนเช้าๆก็จะทำก่อนนะครับเดี๋ยวจะออกไป แข่งกีฬาเปตองต่อนะครับ เช้านี้เช้าวันรัฐธรรมนูญนะครับ 10 ธันวาคม 2560 นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม นะครับ ดูไว้นะครับ ท่านใดเก่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แนะนำเพื่อนๆกันไป เส้นต่อมานะครับ น่าจะเป็นตัวไหน นะครับ รู้สึกว่า สายพันกันนะครับ ที่มาร์กไว้ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปวัดหานะครับเสียเวลา นะ ปลายสายไว้ อันนี้ต้น2กับปลาย1น่าจะเป็นเบอร์2นะครับ ต้น2มันเส้นเล็กนะครับสายตาก็แย่ๆนะครับ ได้ละบอกไว้ผมไม่มีสีน้ำตาล เหมือนต้นฉบับนะครับ เราใช้สีเขียวแทนนะครับมีสีไหนเราก็ใช้ แต่อย่าลืมทำสัญลักษณ์ไว้นะครับให้คนที่จะนำไปใช้ ต่อ จะอะไรนะครับเขียนวงจรไว้ก็ได้นะครับ ไปดูไปนะครับเงียบๆกำลังทำก็บางทีก็ใช้สมาธินะครับ อยากอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวหลังวันที่ 12 13 ก็จะ ลองทำคลิปพันเครื่องซักผ้านะครับมอเตอร์เครื่องซักผ้าสำหรับท่านที่ ตามครับตอนนี้ก็กำลังหาทรัพยากรนะครับ ทุนรอนในการซื้ออุปกรณ์ซื้อลวดซื้ออะไร ครับมาทำ แบบนี้เลือก มีมอเตอร์ เครื่อง ซ่อมนะครับเสียนะครับก็จะทำให้ดูอยู่ สีเขียวนะครับ เบอร์2แล้วก็จะเหลืออยู่ สองสายนะครับ คือเบอร์1นะครับที่ตีเกลียวไว้เบอร์1ก็จะเป็นต้น ปลาย2กับต้นสตาร์ทนะครับ อันนี้ รู้สึกว่าคนพันจะเป็น แฟนผมนะครับเจ้าของร้านพันเอง ครับนะสายถูกไม่ถูกไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับดูกันทีหลังนะครับ ก็แก้ ปัญหา หน้าที่ต่อสายให้เขา ครับก็เป็นผู้พันเราก็ต้องเป็นผู้ต่อ รูป บางทีก็รูปออกนะครับบางทีก็รูปไม่ออกนะครับก็ใช้ คัตเตอร์นะครับ ค่อยๆลูบออกช่วยลูบออกนะครับช่วยขูด นะครับให้มันออกสีขาวๆนะครับ สีทองแดงทองแดงทองแดง ดำๆที่เราเผาก็จะได้หายไป กันได้ ไม่ได้ก็ได้เดี๋ยวค่อยวัดกันนะครับวัดกันก็รู้นะครับ ไปก็ตัดออกนะครับ เดี๋ยวตัดสั้นต่อไม่พอก็ซื้อ ผิดก็รื้อทำใหม่ เป็นเรื่องธรรมชาติ อากาศเย็นนะครับ น้ำร้อนสักหน่อยนะครับ ไปทานไปแล้วก็หายไปแล้ว นี่จิบน้ำร้อนก็ ร้อนจริงๆนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับผมจะใช้สีน้ำเงินแล้วกันนะครับเป็นเส้นสตาร์ท ครับ ไม่มีสีแดง <laughs> ก็ ใช้สีน้ำเงินแทนแล้วกัน ก็เป็นปลายสตาร์ทนะครับปลายสตาร์ทมาต่อเข้ากับ C นะครับ เส้นเดียวก็ดูง่ายนะครับแต่ต้องค่อยๆนะระวังด้วยนะครับ เวลาขูดจะมือหนักนะครับชอบขาด ในเบอร์38นะครับ กดสตาร์ทก็พันประมาณ600 รอบนะครับ โช้คก็ 1,150นะครับ ตามสไตล์ ไม่ว่าสูตรใครก็สูตรใครนะครับ บางท่านก็ใช้เบอร์35 37นะครับก็ ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อาจจะกระแสก็อาจจะสูงขึ้นนิดนึงนะครับตัวนี้จะ ปรับประหยัดไฟหน่อยก็จะใช้ เรื่องเล็กๆนะครับ ตามหลักการ ความต้านทานสูงกระแสต่ำก็แรงดันก็220 โวลต์เท่ากันหมด นะครับ เราไม่ปรับแรงดันนะครับ อันนี้เป็นสูตรของฮาตารินะครับถ้าของโตชิบ้าก็จะพันอีกแบบหนึ่งนะครับ โตชิบ้าเราว่างๆนะครับมีโอกาสจะลองทำคลิป ให้ดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีหัวโตชิบ้าเลย ใครอยากชมก็บริจาคหัวโตชิบ้ามาหน่อยนะครับ ว่าไปนั่น หาของฟรีเข้าไปเรื่อย ก็กำลังหาซื้ออยู่ครับแต่ไม่มีนะครับตามร้านของเก่า ซื้อของใหม่ก็เสียดายนะครับซื้อมาแกะ ครับ เรียบร้อยนะครับต่อเสร็จแล้วครับทั้ง6เส้นนะครับ ต่อไปเราก็ จัด กระดาษรองกันสักหน่อยนะครับ กันหัวสายไหมนะครับ รองตัวนี้จะดีกว่ารองตรงขดลวดนะครับ ถ้าท่านไหน ทำจะลองขดลวดด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ ลอง ระหว่างจุดต่อสายนะครับซึ่งจุดเชื่อมต่อจะเกิดความร้อนนะครับเกิดความร้อนสะสม นะครับก็ต้อง ใช้วิธีการ ลองฉนวนกันความร้อนไว้นะครับ อย่างน้อยๆก็ให้ทับชิวไว้นะครับ รัดสุดนะครับเดี๋ยวตอนแต่งค่อยรัดสุดนะครับ ค่อยๆเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ท่านถนัดนะครับแต่ผมว่าถ้ารัดอย่างนี้นะครับ มันจะ ตามความรู้สึกนะครับ ไม่ใช่หลักการอะไรมากมาย แต่ความรู้สึกแล้วถ้ารัดแบบนี้มันน่าจะ แต่ก็ยังไม่ใช่ข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนนะครับ ซึ่ง อ้าวหลุดแล้วเห็นไหม ถ้ารัดไม่ดีนะครับ ค่อยๆสาเหตุที่ว่าจะพึ่งรัดแรงครับจะดันมา ครับเพราะตัวนี้เป็นสายดิ่ง ได้ง่ายนะครับไม่ได้เกาะติด จัดแต่งนิดนึงนะครับ ดูด้านล่างด้วยนะครับฟิวอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ผมจะล็อกไว้นะครับ คนที่เอาตัวนี้ลงมาด้านล่างนะครับก็จะช่วยให้เราตัดแต่งได้ง่ายนะครับ ครับ จะ จับระวังโดนสายนะครับ ไกล ก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อความ แน่นอนนะครับ อย่า ร้อยเชือกไว้ด้วยนะครับ ก่อนร้อยเชือกนะครับตอนนี้คลิปมันยาวไปนะครับ คลิปเริ่มยาวแล้วครับ การช้าเกินไปแล้วไม่เร่งเวลา เดี๋ยวผมจะวัด ให้ดูก่อนนะครับ เพื่อความ ว่าใช้ น่าจะใช้ได้ไหมนะครับการวัดก็คือการทดสอบอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามา อันดับแรกนะครับวัดที่สาย 4 เลยนะครับ ได้ถึง900ไหม900 โอห์มไหมผมตั้ง ฮีเตอร์ที่ 2,000 นะครับ เดี๋ยวอะไรลองสักหน่อยจะได้มองเห็น คู่สายสั้นนะครับก็จะได้ รู้สึกว่าจะเกิดข้อผิดพลาดแล้วขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ400 โอห์มอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องมีการแก้ไขแน่ๆไม่ทราบว่าผิดที่ตรงพันหรือเปล่าหรือว่าสายมาช็อตกันอ้อโอ้มีหน้าล่ะ ลืมดู เอาใหม่เอาใหม่ ขออภัยด้วยไม่ได้ดูปลายสายด้านนี้ จะได้ไหมครับหรือเหมือนเดิม อ๋อ913ครับ เมื่อกี้ ต่อมาก็มาวัด ระหว่างสายสีขาวนะครับกับสีเทานะครับวัดได้0ไหมโอเค0 001นะครับ ก็มาเช็ค อันนี้กด run นะครับ จาก 403 นะครับ กด run ก็ มาที่ speed 3นะครับ ต่อมาก็วัด speed 2นะครับเดี๋ยวโชว์เข้าไป1ก็500นะครับ แล้วก็ สีดำนะครับ speed 1นะครับ600โอเคนะครับ ตัวนี้น่าจะใช้ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ